ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สวัสดีครับ อยู่กับเราในช่องพังน้ำหวานนะครับ พี่น้องครับผม สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ มื้อนี้พาเบิงสองสาวครับผม พังน้ำหวานและพังน้องดอกเหมยครับมาเล่นน้ำครับผมอยู่ที่ แม่น้ำมูลครับผม มื้อนี้มาซ่าก็มูครับพี่น้องครับมูเขาก็ลงไปเบิดแล้วครับผม ผมมีภารกิจครับก็เลยได้ มาลงน้ำล้างมูครับพี่น้องครับ โอ้พังดอกเหมยพายเบิ่งไกลๆครับพี่น้อง ครับผมนี่ครับ ลงมาก็กินน้ำก่อนครับพี่น้องครับผม ก่อนสิเล่นน้ำต้องกินน้ำก่อนครับ นี่ครับสาวสวยของเราครับผม น้องลามูครับผม พังดอกเหมยครับ กินน้ำครับ
แซ่บไหมครับกินน้ำแซ่บแซ่บ
ครับลาครับควนหมอดครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับควนหมอดครับ มื้อนี้ก็ที่มีควนสำรองครับผมควนพังน้ำหวานครับควนเอ็มครับ
ครับ
สวัสดีครับ
หลาย หลายเจ้า
มื้อนี้ให้ควนเอ็มมา เป็นควนแทนครับผมเพราะว่าผมได้ลง ถ่ายภาพครับ ให้ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านได้เบิ่งได้ชมกันครับ น้ำใสครับผมน้ำมูลกินน้ำดีครับ
คนละอย่างปล่อยหน่อย เอาดิ เงียบดิ
โอ้ น้องดอกเหมยอิ่มนะครับผม โอ้นอนหมองนี้หรือเปล่าครับผมคนหมอครับโอ้ เพิ่มอะไรลงไปลึกครับ ช้างเล็กครับผมเออ เพิ่นหยอกควนเพิ่นครับผมให้ควนเพิ่นเล่นน้ำน้ำ น้องสาวหลาครับ น่ารักครับผม ผมวันนี้พนักงานก็เลยลงไป เล่นน้ำครับอ๋อสงสัยกินน้ำมาท่านอิ่มครับ เย็นมาเนาะดอกไม้เนาะ
รับจ้างนะครับคนขัดสร้างครับ
ครับผม ถูๆครับ
ทางหลังก็เรียนเลยนะครับเด้อพี่น้องที่ครับ
นอนนำกันครับผม หากันแพงกันครับพังน้ำหวานกับพังดอกมือ นอนละครับ
บอกหมดบอก เอาลง อ๋อเอาลง
อ๋อท่วมแล้วครับผมมิดแล้วครับ
เปียกแล้วครับเปียกแล้ววันนี้เปียก
เปียกแล้วพ่นมอเพิ่นเปียกแล้วครับ อาบน้ำอย่างเย็นสบายครับผมสองสาวห้อง ถ้าน้ำหวานเพิ่นจะให้คนเพิ่นอาบตามครับ อย่าให้คนเปียกครับ
นี่คือไหน เอ๊ะปะปะปะ
ครับตอนนี้อาบน้ำแล้วก็ เดินทางครับผมเขาลักนอนครับ
เอ๊ะเอา เอา
ครับผมจะไปเบิ่งกันอยู่ที่ลักนอนเลยครับผม เดินไปแล้วครับ
เอา
ครับตอนนี้ก็แสดงมากหอดลักแล้วครับพี่น้องครับ พังน้ำหวานครับผมแล้วก็น้องดอกเมยครับ น้องดอกเมยก็เลยเดินแทรกไปครับผม แวะครับผมมีแวะครับ แวะไป หาน้องหาดอกไม้ มาส่งน้องดอกไม้เขานอนครับ ครับผมตอนนี้ผมก็มาหอด ลักนอนไปที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็ได้ ทำการ ผูกมัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม พังน้ำหวานครับผม ทางพูนก็จะเป็น พังสีนวลครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง พังดอกไม้ครับน้องดอกไม้ ครับผมตอนนี้ก็ได้แยกย้ายกัน ผูกลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับผมอาหาร ของพังดอกไม้ครับ ตรงนี้ ควันเพิ่นเพิ่นเอาให้ครับผม เป็นไม้นะครับผม ไม้เป็นอ้อย
ครับเก็บตัวรับครับเก็บตัวรับต้นครับ
พังดอกไม้ครับ สเต็ปเก่าครับพี่น้องครับ กินด้วย เต้นไปด้วยครับผม กินไปน้ำฟ้อนไปน้ำครับ สเต็ปของ น้องดอกไม้ของเรา ไล่ตาและเด้อดอกไม้เอ้ย ไล่ตาแล้วครับ
ผมมีดนตรีก็เต้นได้ครับเพราะว่ามีดนตรีในหัวใจอยู่แล้วครับ <laughs>
โอ้ ฟ้อนเพิ่นว่า น้องดอกไม้นี่มีดนตรีในหัวใจครับ เพิ่นก็ได้ควรเพิ่นก็ได้ทำความสะอาดครับพี่น้อง ทำความทำความสะอาดได้ดีครับผมจะได้ นอน ม่วนๆครับ อยู่บ่ไกลกันนะครับผม มาพังน้ำหวานครับ พังน้ำมือครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งพังน้ำหวานครับ ครับ มาเบิ่งสาวสวยของเราครับผม พังน้ำหวานครับ กินสับปะรดครับผม สับปะรดแล้วก็สิเป็นหญ้าครับผม ผมบ่ได้ไปขดมาครับ ครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ช่วงนี้ก็โครงการ สร้างบ้านของพังน้ำหวานกะตอนนี้ก็ยัง ขาดเหลือคะแนนอีก หลายเติบอยู่ครับผม เอฟ ซี ท่านใด สนใจเมตตาสามารถ ส่งคะแนนสะสมแต้มให้โครงการ สร้างบ้านให้พังน้ำหวานได้ครับผม ในติดสามารถติดต่อ ไอ ดี ไลน์ ของคนลอยได้ ใต้ที่ข้อความนะครับผมและเบอร์โทรครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เข้าไปกดติดตามช่องพังน้ำหวานเด้อครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับผม สวัสดีครับ